โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยพวกเราจะมาทำการรู้จักกับผักไฮโดรโปนิกกันนะครับ ซึ่งก็ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นผักที่ปลอดสารที่ปลูกได้แม้แต่จะไม่มีดิน สดสะอาดและปลอดภัยครับ อ่า ซึ่งนี่เนี่ยคือตัวอย่างภาพรวมของผักไฮโดรโปนิกนะครับ อันนี้คือเป็นงานที่ทำในที่โรงเรียนนะครับ เป็นผักที่ปลูกที่โรงเรียนนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้โรงเรียนจะปลูกกันเลย ใครจะไม่ปลูกหรอครับ อ่า ซึ่งก็ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเป็นผักที่ปลูกโดยใช้น้ำผสมอาหารแทนดิน ให้รากเนี่ยดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่เติบโตเร็ว และควบคุมคุณภาพได้ง่ายมากครับ ทำไมถึงต้องผักไฮโดรโปนิกทำไมผักไฮโดรโปนิกถึงเป็นที่นิยม ข้อแรกเนี่ยครับ ผักไฮโดรโปนิกนั้นไม่ใช้ดินจึงลดโอกาสการปนเปื้อน ข้อสองประหยัดพื้นที่ปลูกได้แม้แต่ในบ้านหรือบนดาดฟ้า ข้อสามเติบโตเร็วเก็บเกี่ยวได้ภายในเวลาเพียง สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน และข้อสุดท้ายสดใหม่กรอบอร่อย ทุกครั้งที่เก็บจริงๆมีข้อพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นเพราะว่าผักไฮโดรโปนิกนั้นหลากหลายยังไงครับ อ่า ปลูกได้หลากหลายครับ ปลูกได้หลากหลาย ซึ่งวิธีปลูกนั้นไม่ยากเลยครับ เพราะเริ่มจากการเพาะเมล็ดในฟองน้ำให้แตกหน่อ จากนั้นย้ายต้นอ่อนลงราง และปลูกที่มีน้ำผสมอาหารสารอาหาร ดูแลแสงแดดและน้ำตามรอบ แล้วรอเพียงไม่กี่สัปดาห์ก็พร้อมจะเก็บกินแล้วครับ ฮ่าฮ่าง่ายกันใช่ไหมครับ เห็นไหมง่ายขนาดนี้ ใครจะไม่ลองทำล่ะครับ ลองปลูกดูนะครับ เผื่อว่าจะมีอะไรที่รู้สึกติดใจ หรือเปล่า อาจจะติดใจแหละครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องติดใจนั่นก็เพราะว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ย มันเหมาะมากครับ กับคนที่แบบอยากลองปลูกเองหรือซื้อกินเพื่อสุขภาพ พวกมังสวิรัติเนี่ยน่าจะชอบกันอยู่แล้ว หรือเปล่า นั่นเพราะว่ามันจะสามารถไปทำสลัดน้ำมันหอย หรือใส่แซนด์วิชก็อร่อยได้ทุกเมนู หรือใครที่ชอบกินแบบเอาขนมปัง มาแล้วก็ใส่ไส้กรอก แล้วก็เอาผักมาเนี่ย อันนี้คือเรียกได้ว่าอร่อยเลยครับ เพราะผมเองก็กินเหมือนกัน โอเคครับ เข้าเรื่องกันต่อนะครับ ถามว่าผักไฮโดรโปนิกนั้น พอปลูกเองแล้วมันจะยังดีอยู่ไหม แน่นอนครับ เพราะว่าผักไฮโดรโปนิกนั้นจะสดสะอาดและปลอดภัย นี่คือผักไฮโดรโปนิก ถ้าอยากเริ่มปลูกลองชุดปลูกเล็กๆที่บ้าน แล้วคุณจะติดใจ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย